มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นำเหรียญพศสองพันห้าร้อยนะคะก็ผ่านมาหกสิบหกปีพอดีแล้วนะคะ เหรียญสองพันห้าร้อยที่ราคายี่สิบห้าสตางค์นะคะ และราคาห้าสิบสตางค์นะคะ ก็ด้านบนยี่สิบห้าสตางค์นำมา ว่างให้ทุกท่านได้รับชมสามเหรียญเลยนะคะ ก็เก่ามากแล้วนะคะ พอผ่านการใช้มามากแล้ว ส่วนข้างล่างก็เป็นราคาห้าสิบสตางค์นะคะ ก็นำมาให้ดูตามเหรียญเช่นกันนะคะ เหรียญนี้เป็นธรรมดานะคะ ที่ มันจะมีการสึกหรอไปมั่งก็เพราะเหตุผลที่ว่า มันผ่าน การใช้งาน และการผลิตมาเป็นเวลาหกสิบหกปีจากสองพันห้าร้อยที่ผลิตก็ตอนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วนะคะ ด้านหน้าก็มี ตัวหนังสือเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าพ่อหลวงรอเก้าเรานะคะ ข้างล่างก็เหมือนกันนะคะ แล้วเหรียญนี้ ตะข้างบนยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ตาขีดเตลงมันลงตรง หยดเล่มกล้องตรงกลางนะคะกลางโปพาน อันนี้ลงกลางนะคะถ้าลงตรงกลางได้เบียร์นะคะเป็นหมื่นเป็นแสน เพราะว่ามีคนที่ต้องการจะซื้อก็มีนะคะ แต่วาสนาไม่มีนะคะเหรียญนี้ต่างๆเหรียญก็ลงกลางต่างเพนะคะขีดนี้ ก็เลยไม่มีราคานะคะอาจจะมากกว่านาเหรียญเล็กน้อยนะคะ ส่วนเหรียญพศ สองพันห้าร้อยที่ราคาห้าสิบสตางค์ กลับอยู่ตรงกลางนะคะที่มีราคามันจะต้องอยู่ที่กลางนะคะ คือที่ขีด กลางของโปพานนะคะมันกลับตาลปัตรตรงกันข้ามหมดที่เราจะอยู่กลางมันอยู่กลางนะคะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ตั้งพอเหรียญห้าสิบที่เราอยู่กลางมันอยู่กลางนะคะ ตั้งปันนี้ห้ากันตั้ง สิบปีก็ไม่มีทางเจอนะคะเพราะว่า คงจะไปอยู่ในมือของนักสะสม ที่เขาเก็บมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยหมดไปจากท้องตลาดเพราะว่าก็ไม่มีการจับจ่ายจ่ายสอยเหรียญนี้กันแล้วนะคะ มีแต่เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้รับชมสำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจเสมอมานะคะ สวัสดีค่ะ